สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าหรือว่ายีนชาแนลนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวสตาร์จ้ะพี่น้องจ๋าลาวสตาร์สูตร2ตัวบนล่างนะคะ บวกลาวทีวีพร้อมจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ งวดวันที่23เดือน3ปี64เนาะเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องจ๋า จับไม่อยู่อีกแล้วเห็นไหมกระโดดอีกแล้วพี่น้องจ๋าตัวเด่นมาอีกแล้วนี่67มี68 69 60 66มีแต่ทำไม67ไม่มีอะไรจ้ะพี่น้องจ๋า เน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ในเมื่อยีนเจาะกระโดดบ่อยช่วงนี้สองวันซ้อนและที่กระโดดข้ามกระโดดข้ามไปมาเนาะพี่น้อง2วันและ ตัววิ่งให้วิ่ง0นะคะ สตาร์มา00นะจ๊ะพี่น้องยีนก็บอกวิ่งได้รูดได้เนาะ0แล้วแต่ใครจะชอบนะคะ ก็มาอยู่นะคะ ให้วิ่ง0ก็มานะคะ0 0 0มาจริงๆจ้ะพี่น้องจ๋ามา20จ้ะวันนี้ไม่ได้มา0เดียวนะคะ สำหรับเด่น6ก็นี่เลยจ้ะ6 7นี่แต่เจาะ ไม่ผ่านจ้ะพี่น้อง66 68 67หายไปไหนก็ไม่รู้ แย่จังเลยกระโดด หน้ากระโดดหลังอยู่พี่น้องจ๋าเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับตัวเด่นเนาะ เสียดายอ่ะตัวเด่นมาเนาะไม่งั้นทีวีก็มาสตาร์ก็มานะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่ถ้าใครรูดเอาเนาะแต่ยินให้วิ่งเนาะ ก็เสียดายจ้ะพี่น้องในเมื่อตัวเด่นมาเราก็เสียดายอย่างนี้แหละ หลุดเฉยเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าใครวิ่งก็ได้นะคะรูดก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เนาะไงก็มาตามรับชมรับฟังต่อเนาะพี่น้องกับแนวทางนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะพี่น้องจ๋าชมเพื่อเป็นแนวทางจ้า ชมเพื่อความบันเทิงนะคะพี่น้อง พอได้ลุ้นไปวันๆนะคะตามต่องวดวันที่24เนาะ24เดือน3นะคะปี64จะพี่น้องจ๋ากับแนวทางนะคะ ลาวสตาร์เหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า สูตร2ตัวบนจ้า2ตัวบนล่างนะคะ บวกลาวทีวีเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง เสียดายอ่ะ ไม่งั้นก็แตกทั้งลาวทีวีทั้งลาวสตาร์เลยนะคะนี่ ยินเนี่ยถ้าใครรูดเนาะ ถ้ารูด วิ่งตัวเดียวก็ได้นะคะ ตัวเด่นก็จะให้2ตัวเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า สายวิ่งสายรูด อย่าพลาดนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ ยีนหาตัวเด่นมาได้แต่ยีนก็เจาะไม่ได้พี่น้องเจาะกระโดดหน้ากระโดดหลังอยู่นี่แหละเนาะไม่ไปไหนมาไหนเลย วันนี้ตัวเด่นนะคะตัวเด่น ก็จะให้วิ่งเหมือนเดิมนะจ๊ะ หรือว่าจะเอามาเจาะอีกมาเจาะ ตัวหนึ่งเนาะ วิ่ง 8นะคะ ให้วิ่ง8ตัวเด่น ตัวเด่นนะคะแป๊บหนึ่งจะพี่น้องจ๋าตัวเด่นตัวเด่น ตัวเด่น4นะคะ เด่น4 4กับ 4กับ3สำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะอย่าลืมนะจ๊ะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นเนาะยีนก็เจาะกระโดดไปกระโดดมาอยู่นี่แหละพี่น้อง ยีนก็จะเจาะ3กับ4ให้นะคะเจาะ4ก่อนเนาะ4นะคะ ก็จะมี42 43 44 45 46 47นะคะ สำหรับเด่น3นะคะ3ก็จะมี30 32ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะจ๊ะพี่น้องจ๋า33 35 36 37นะคะ เน้นตัวที่ชอบนะคะ 30 3 43 ตัวเด่นจะมาด้วยกันหรือเปล่า สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้ได้จ้ะพี่น้องจ๋า แคปหน้าจอไว้ได้จ้าสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ท่านใดไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ เด่นก็จะมี4กับ3นะคะ ให้วิ่ง8เนาะอย่างเมื่อวานก็ให้วิ่ง0ก็มา0 0นะจ๊ะพี่น้องดีไม่ดีมา8 8ด้วยพี่น้อง วิ่งได้รูดได้เนาะแล้วแต่ใครจะชอบนะคะ หรือว่าจะชอบตัวที่ยินเจาะเนาะ ก็ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่น้องตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ อย่างตัวเด่นมายีนก็กระโดดหน้ากระโดดหลังพี่น้องจ๋า ถ้าวิ่งได้ก็วิ่งนะคะรูดได้ก็รูดนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้ะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า เฮงๆมันๆจ้า